คือยิ่งถูมันยิ่งฉ่ำอ่ะ ดูดิ แปลกมาก ทำได้ไงอ่ะ
ลิปน้ำแข็งนวัตกรรมใหม่ล่าสุดจาก KATHY เอาอีกแล้ว หาทำนวัตกรรมใหม่ไม่หยุดเห็นแล้วกดเลยสงสัยมากเขาบอกยิ่งถูยิ่งฉ่ำมันจะเป็นไปได้ยังไง คราวนี้เป็นลิปเนื้อฉ่ำวาวแต่ติดทน KATHY AMREZ Lip Glaze Oil Tint Treatment ฉายาลิปน้ำแข็งที่ทาแล้วปากจะดูฉ่ำเด้งเหมือนเคลือบน้ำแข็ง feel ถังหูลูคัดมาทาให้ดูสองสีที่ใครทาก็รอด เบอร์ 01 Milk Tea สีนูดที่จริงใจทายังไงก็สวยดูสุภาพเนื้อเบาสบายมีความลื่นๆนุ่มๆคล้าย tint oil ตอนทามันก็ยังไม่ได้วาวมากนะ ลองถูแบบที่เขาบอกดูเออมันวาวขึ้นจริง
คือมันเงาขึ้นจริงๆอะเห็นปะ
ๆ แบบงงทำได้ยังไง อีกเบอร์เป็นสีแดงอมส้มอิฐทาแล้วขับผิว 09 Strawberry Jam จับตาดูดีๆนะ
ดูนะ
ถูให้ดูอีกทียิ่งถูเนื้อลิปยิ่งแตกตัวคือมันวาวสวยขึ้นจริง
คือยิ่งถูมันยิ่งฉ่ำอะ ดูดิ
ๆ แตกต่างชัดเจน
แปลกมาก
พอเซ็ตตัวกลายเป็น tint stay ติดทนสุดๆ ลองทาสองสี ombre ผสมกันให้ดู แกดูดีคือสวย